อุ้ยเฮียม่วง โอเควันนี้เราจะมาสุ่มกาชาเล่นๆกันนะครับ เป็น Skyvault นะ ตัวใหม่นี่ครับผม ซึ่ง ใช้ คิตันธรรมดานะครับผม10นะ แล้วก็ ไอ้ Purify นะครับ ใช้2เม็ดนะครับ โดยนะครับผมใช้ไอ้เนี่ยเครดิตอะมาใช้30ใบครับ แล้วก็จะมีNova Credit นะครับผมที่สามารถใช้พารากอนซื้อได้นะครับ นะอาทิตย์ละ3เอ้ยอาทิตย์ละ60เม็ดนะครับ ลองดูนะ ก็คือ5วันเอ้ยเกือบเดือน นะครับผมถึงจะ10โลได้นะ ซึ่งไอเทม drop นะครับ ก็จะมีตัว เวทริกนะครับผม เวททรอนแล้วก็เวทรานครับ ซึ่งตัวไหนดีอะ ไม่รู้เหมือน นะครับ ต้องไปดูในเว็บของดาวบัดดี้นะครับ เรื่องตัว ability นะครับผมซึ่ง ตอนนี้ก็อัปเดต อะไรที่น่าสนใจขึ้นนะครับ ในเรื่องของการหาตัวการอะไรพวกนี้นะครับ ตัวค่าสถานะนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู ก่อน เวทรอนค่าสถานะกลางๆนะครับผม เวททริสนะครับผมค่าสถานะสูงอยู่นะครับ ไฮ3ค่าเลยนะครับ HP ATK ครับผมก็ เวทรานนะครับผมก็ ค่าสถานะสูงทั้งหมดเลย แปลว่าในกาชานี้นะครับผมตัวม้า จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ จะมี ability ที่สูงนะครับตัวม้านะ แล้วก็อื่นๆนะครับ มีชิปปี้นะครับ มาทำไมก็ไม่รู้ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมชิปปี้มันเป็น toxic วะ แล้วก็จะมีคีย์การ์ดเลเวล1นะครับ 4 ชิ้นนะ กิก้าคิว ไฮเปอร์คิวโอเมก้าคิวแล้วก็โซล่านะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดได้2รอบนะ อีเย็ดเค เอาวะ เม็ดเปิดกระชา ปัง ได้อะไร ไอ้เหี้ยได้มาหวานเจี๊ยบ 10% นี่แหละ ของแท้ จัดมาครับ ได้อะไร ขอแลอุ้ยเหี้ยม่วง หวานเจี๊ยบ เจี๊ยบเหี้ยเลยหวย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวขอสะสมไอ้นี่ได้300ก่อน บ๊ายบาย